สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เช้าแล้วนะ วันนี้ก็วันที่ 1 มีนาคม 2568 นะ ตอนนี้ก็8 โมง 8 โมงกว่าแล้ว วันนี้สมใจก็จะแกง กระดูกอ่อนหมูกับ เขาเรียกอะไรนะ กับกล้วยเถื่อน เครื่องปรุงก็มีแบบนี้นะ คันจมูกดี นี่ พริกหอมกระเทียมขมิ้นเท่านี้เอง แต่จะแกงกรอบกล้วยเถื่อนนะนี่ไปตัดมาจากโคน เยอะเลยตัวนี้ ก็มาดูตามลำดับกันนะ ตัดมาแล้วก็จะเอามา หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มันจะมียางนะมียาง เราตัดเสร็จแล้วก็ ไอ้ที่ดำแบบนี้ไม่เอา เอาก็เอาได้อยู่แต่ของมันเยอะนะไม่ต้องไปเอามัน ตัดแบบนี้ กล้วยเถื่อนกับ สายบัวไม่รู้จะพันธุ์เดียวกันไหมนะมันจะมียางนะ มันจะมียาง แต่ว่ามันเป็นยางที่กินได้ หลังจากที่เขาเข้าไปอยู่ในกระเพาะของเราเนี่ยมันก็จะทำปฏิกิริยา เอาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันติดอยู่เนี่ยออกได้นะเพราะมันมีใยของมัน เขาเรียกใยเนี่ยนี่ใยเล็กๆนะนี่นะเห็นไหม เห็นไหมนี่ มันก็จะพานเอาออกมานะของเสียๆ ที่เขาบอกว่าให้กินของที่เป็นใยบ้าง จะเป็นสายบัว กล้วยเถื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่นะ มันจะได้บางทีของเศษอาหารหรืออะไรที่มันตกค้างอยู่มันจะได้ออก อย่างบ้านสมใจเนี่ยก็กินกล้วยเถื่อนเพราะว่ากล้วยเถื่อนเยอะมากอยู่ในสวนยางสวนปาล์มนะ หาเอาง่ายๆในดงเลย ก็จะเอาอ่อนๆด้วยแก่ๆนี่จะไม่เอาเลยนะหาไฟฟ้าหักปอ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 กเลยแหละนี่เห็นไหม ต้นจะไม่ใหญ่นะแต่ก็มันก็เอาได้ มันจะมีวิธีเอาของมันนะ ว่าสมใจค่อยบอกเพื่อนๆว่าตัดกล้วยเถื่อนยังไง ให้มันมีไส้ยาวๆดำๆแบบนี้ไม่เอา เพราะเยอะแหละ วันนี้หม้อใหญ่เลยแหละ เพราะว่านานๆได้กินกล้วยเถื่อนทีนะ ก็คงจะเบรกแตกเพราะชอบกันนะ ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็เราก็แบ่งออก ให้มันเล็กหน่อยเพราะมันจะคับปากเอา และอย่างน้ำแกงจะเข้าไม่ถึงนะ ถ้าชิ้นเล็กๆก็ไม่ต้อง ผ่าสองซีกเลย กระดูกหมูก็กำลังใช้หม้อแรงดันทำให้มันเปื่อยอยู่นะ มันจะได้กินได้ทั้งอัน ง่ายๆทำแบบสมใจเนี่ย ของอะไรไม่ควรจะซื้อก็ไม่ต้องซื้อหรอกบ้านสมใจ เพราะมันมีวัตถุดิบอยู่ใกล้ๆบ้านเยอะ ว่าแต่เราอย่าไปเบื่อหน่ายเขา อยู่ไหนอยู่ไหนมันก็ต้องกินต้องใช้นะ เงินทองหายากนะ สำหรับคนสูงอายุเนี่ยหายากมาก นี่นะ มันจะเป็นใยๆแบบนี้นะ เอาออกไปบ้าง เพราะมันจะทำให้ ติดกันเป็นพืช ถึงยังไงเขาก็ยังไม่หมดนะ เขาก็ยังอยู่ในท่อนแบบนี้เยอะ แต่ถ้าว่าเราไม่เอาออกเนี่ย มันละแกงแล้วมันจะขึ้นมาเป็นพวงเลยเวลาตัก นะ วิธีทำง่ายๆจ้ะ แล้วเราทำต่อไปนะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนแกงนะ เครื่องแกงก็บดแล้ว ก็จะเยอะนิดนึงนะวันนี้เครื่องแกงส้ม เพราะกล้วยเถื่อนมันจะ ออกน้ำเยอะ และอย่างชอบกินด้วย นานๆเข้าดงกล้วยเถื่อนทีนะ ก็เลยตัดมาเยอะหน่อย ต้องล้างให้มันเกลี้ยงหน่อยนะ เพราะเครื่องแกงติดเยอะ ถ้าเห็นสีแดงๆนั้นไม่เผ็ดนะ เพราะมันจะเป็นเหลืองจากขมิ้นเยอะ ก็ต้องใส่กับกะปิไปตามเรื่องนะ ก็สนใจไปโลตัสนะ โลตัสแล้วไปได้กระดูกหมูมา ก็เลยจะแกง กระดูกหมูซะเลย กระดูกหมูเป็นกระดูกอ่อนนะ เดี๋ยวสมใจจะให้ดู เนื้อเยอะมาก แต่ราคามันก็สมแหละ สมราคา เพราะเขาแล่ออกมาเป็นเนื้อเป็นกระดูกอ่อน เราไม่ต้องมานั่งเลือกกระดูกแข็งๆอยู่นะ ช่วงที่รอเขา เดือดใส่ส้มลงไปเลย ได้หมดถ้าสดชื่น เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังหม้อดูกำลังรอให้หม้อเขาเย็นลงนิดนะ เพราะไม่งั้นเปิดไม่ได้นะ แรงดันเขายังเยอะมาก หมดแล้วนะน้ำมะขามอ่อนที่ทำไว้ คราวนี้ต้องใช้มะขามแห้งแล้ว มันก็จะไม่ค่อยเปรี้ยวหรอกมะขามแห้งนี่ก็ หรือว่ายังไง อันนี้น้ำเชื่อมทำเอาไว้ใส่น้ำเชื่อมก็ได้ เดี๋ยวมันจะเสียรสนะ ผงนัว ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะผงนัวนี่ อันนี้ก็เป็นปลาเค็มที่กินเหลืออยู่ เดี๋ยว เอาจานปิดให้มันดูดีหน่อย ใกล้แล้วนะใกล้เปิดได้แล้ว ก็ไม่ได้ใส่อะไรล้างนะ น้ำเปล่าๆเลย เดือดแล้วก็เอาใส่ลงไป ได้ 3-4 ถ้วยแหละ กล้วยเขื่อนนี่จะหมดเร็วมาก เพราะมันนุ่มน่ากิน เปิดไฟให้แรงเลยนะ ก็เปิดได้แล้วนะคิดว่า เห็นไหม เนี่ย มันนุ่มมากนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม กินได้แล้ว กินได้ทั้งกระดูกเลยนะ เห็นไหมเนี่ยนี่กระดูกอ่อนนะเนี่ย ที่โลตัสส่วนมากเขาจะแยกนะ ไส้ตับม้าม หัวใจ กระดูกอ่อนกระดูกแข็ง เนื้อหมู สามชั้นหมูเนื้อแดงครับแยกให้หมดเลย ถ้าไปทีถ้าเราไปเจอก็จะไปซื้อมา เห็นไหม บางอันมันไม่ถึงไฟมันก็จะดำนะ แต่ก็ไม่เป็นไรกินได้หมดแหละ และอย่างเราก็ไม่ได้เอาอะไรแช่ด้วย ปกติจะแช่เกลือแช่น้ำส้ม แต่วันนี้ขี้เกียจใส่นะ ใช้ไฟจัดๆเอาใช้น้ำร้อนๆนะ กินรสชาตินิดหนึ่ง มันก็ขาดความเค็มแหละ ก่อนจะเอาลงก็ขอเติมมะนาวสักนิดหนึ่งนะ เพื่อความชัวร์ มันมีน้อยละ อย่าใส่เยอะ จะได้กินกลิ่นมันบ้าง แกงส้มก็ต้องมีรสเปรี้ยวนะ แกงส้มไม่เปรี้ยวไม่ใช่แกงส้มเชียว ครัวแบบ เขาเรียกครัวสนามนะ จะทำตรงไหนก็ต้องย้ายออก ให้ช่างเขาทำ ก็จะตักใส่ถ้วยให้เพื่อนๆได้ ชมนิดหนึ่งนะ นี่นะ แกงส้มกระดูกหมูกับกล้วยเถื่อน บ้านสมใจนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มารับชมงาน มาดูโฆษณาให้สมใจจ้ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีจ้า